วาระสุดท้ายว่าไง
ในมือของราชาที่แท้จริงเขาเท่านั้นที่จะเห็น
รีวิว Epson EH-TW 7400
ในมือ ราชาแท้จริง
ดูภาพสวยๆนะครับผม
มาคัสออกุเต เป็นนายพลผู้ยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่
ของ Projector Home Cinema นะครับ
เซซิลิโอ
ดูชัดลึกเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม
เธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ไง
เพราะพ่อฉันให้ศึกษาประวัติศาสตร์คนพวกนี้ไม่ใช่กษัตริย์ยกเว้น
ชัดใสเหมือนทีวีเลยนะครับภาพลอยลงมาเลยนะครับผม
คนนี้ ลองยัส กษัตริย์องค์แรกแห่งโลก
โดยค่า contrast 200,000 ต่อ 1 นะครับผม
ในมือของราชาที่แท้จริงเขาเท่านั้น
ให้สีสันที่สวยงามนะครับ รุ่นนี้เป็น Pro UHD นะครับ เป็น 4K HDR เลยนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ เหมือน โรงภาพยนตร์ในห้องนอนเลยนะครับผม
นั่นไงล่ะที่เราจะไป
นะฮะ
ไหน ดูสิ เราเจอแล้ว
ดูภาพสวยๆนะครับผม
ไม่เลวสำหรับคนโง่เขลา
ของ Epson EH-TW 7400 Pro UHD 4K HDR ความสว่าง
ใช่ไม่เลวเลย
2,400 ลูเมนนะครับผม ค่า contrast 200,000 ต่อ 1 นะครับ ดู feel นะครับ ได้บรรยากาศโรงภาพยนตร์มากๆเลยนะครับผม ดูสีสันสวยๆ ภาพสวยๆนะครับผม ดูภาพลอยมาเลยนะครับผม ความชัดลึกของภาพนะครับ
ในห้วงลึก ความเน่าเปื่อยกระจายไปทั่วเมืองมนุษย์ที่ใกล้ถึงวันล่มสลาย
ดูภาพ ชัดๆ ใสๆ ให้ดูตัวเครื่องนะครับผม นะฮะดูบรรยากาศ โดยค่าความสว่าง 2,400 ลูเมนนะครับ เหลือๆเลยนะครับสำหรับดูในห้องนอนนะครับผม
ท่านถูกจับฐานกบฏ
นะฮะ Epson นะครับผม ชื่อนี้เชื่อถือได้ นะครับ นี่นะครับผม EH-TW 7400นะฮะ เป็น Pro UHD นะครับ 4K HDR 3D นะครับ ตัวนี้
แกเป็นใครกัน บางทีนี่อาจกระทุ้งความจำแกได้
ดูชมบรรยากาศนะครับ feel ในห้องนอนนะครับทำเป็นโรงภาพยนตร์นะครับ นะฮะเห็นฮะประตูห้องนอนครับกับจอหนังนะครับ ดูภาพสวยๆเป็น HDR นะครับผมสีสันสวยงามแน่นอนครับผม ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้สวัสดีครับ